สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับเก่งค่ะ ทางช่อง Channel YouTube นะคะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้เก่งนะคะ จาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะสุดหล่อที่เก่งเลือกนำมาให้พี่ๆได้ดูกันนะคะ เป็น Ford Ranger นะคะ รุ่น Wildtrak ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นขับ 2 ค่ะ มาในราคาค่ะ 129,000 บาทนะคะ ตัวนี้มาในเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรค่ะกำลังแรงม้าอยู่ที่ 180 นะคะ แรงบิดอยู่ที่420 นะคะ นิวตันเมตรค่ะ เดี๋ยวพามาชมนะคะว่าสุดหล่อแต่งอะไรไปบ้างค่ะ เริ่มจากที่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นชุดแต่งนะคะ F150 นะคะ ประกอบไปด้วยกระจังหน้านะคะ มาพร้อมนะคะ อักษร Ford นะคะ มาในสีดำด้านนะคะ พร้อมไฟ LED แสงสีขาว 3 จุดด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นกันชนนะคะของชุดแต่ง F150 มาพร้อมกับไฟตัว C แสงสีขาวด้วยนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงๆนะคะ แล้วในส่วนของเซ็นเซอร์ก็ยังคงใช้งานได้ปกติค่ะ รวมถึงนะคะ ตัวนี้ที่เก่งเพิ่มเติมให้เป็นครอบไฟหน้านะคะ ครอบไฟหน้าตัวนี้นะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟนะคะ และทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ และเจ้าซุ้มล้อตัวนี้เลยค่ะ จะมาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ F150 เป็นซุ้มล้อค่ะ ขนาด 6 นิ้วแบบไม่มีหมุดนะคะ ตัวนี้เก่งไม่ได้ทำการเจาะตัวรถเลยนะคะ แต่ติดซีลอย่างแน่นหนาเลยนะคะ ติดกิ๊บล็อกอย่างแน่นหนาเลย ในส่วนของล้อค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นยางนะคะ Hankook จับคู่มากับ Mac Oasis นะคะ ตัวนี้เป็นขนาดนะคะ 16 นิ้ว พี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็นแม็กและยางอะไรนะคะ เก่งจัดให้ได้หมดเลย ในส่วนของที่ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ จะเป็นครอบแก้มนะคะ ครอบกระจกมองข้างรวมถึงมือจับนะคะ ที่มาในสีเทากาไฟนะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเติมให้จะเป็นเบ้ารองมือเปิดค่ะ มาในสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ก็จะป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดีเลย และที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้านบนค่ะ จะเป็นในส่วนของด้านราวหลังคานะคะ อันนี้ไม่ได้ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ มาจากโรงงานเลย แล้วก็ความเข้มของฟิล์มพี่ๆเลือกได้นะคะ ด้านท้ายรถค่ะที่เก่งเพิ่มเติมเป็นฝาถังน้ำมันนะคะ มาในสีดำด้านค่ะ เดี๋ยวเก่งพามาดูนะคะ แล้วก็ signature ของเขาค่ะ ตัวนี้เป็น sport bar นะคะ sport bar ตัวนี้ค่ะ เป็นสีเทากาไฟนะคะ ตัวนี้ก็มาจากโรงงานแล้วเช่นกันนะคะ ดูหรูหรามากๆเลย ด้านท้ายรถค่ะ เป็นครอบไฟท้ายนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟและรถมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมถึงนะคะกันชนนะคะกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้ก็มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ที่เก่งเพิ่มเติมให้จะเป็นเบ้ารองค่ะ มือเปิดฝาท้ายนะคะ ที่มาในสีดำด้านนะคะ และเจ้า Wildtrak ตัวนี้ค่ะ มาพร้อมกับกล้องนะคะ ถอยหลังที่ฝังอยู่ใต้โลโก้ Ford นะคะ แล้วก็ตัว liner นะคะกันกระแทกนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวรถนะคะเป็นสีเทานะคะ พอตัดกับชุดแต่งนะคะที่เป็นสีดำด้านนะคะ ไม่ต้องแต่งอะไรมากก็ดูดีอยู่แล้วนะคะ พี่ๆค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเก่งพามาดูนะคะ ว่าด้านในของเจ้า Wildtrak นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ก็จะเป็น สีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีส้มนะคะ ตัวนี้ก็เป็น signature ของเขาเลยนะคะ แบบนี้เลยเบาะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าหุ้มหนังรวมถึงคอนโซลด้วยนะคะ คอนโซลหน้าก็จะเป็นหุ้มหนังตัดด้วยด้ายสีส้ม ในส่วนของฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นระบบของ ข้อมูลการขับขี่ แล้วก็ระบบ Cruise Control นะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นปุ่มควบคุม multifunction ต่างๆนะคะ ทาง Entertain ในส่วนของตัววิทยุ ตัวนี้นะคะเป็นหน้าจอนะคะ ขนาด 8 นิ้วมาพร้อมกับระบบ Sync 3 เมนูภาษาไทยนะคะ รองรับนะคะ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วย มีแผนที่นำทางนะคะ และช่วยโทรฉุกเฉินให้ด้วยเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ มาพร้อมกับเกียร์นะคะ 10 speed นะคะ เกียร์ออโต้ เบาะนี่เลยค่ะ สวยมากๆนะคะ มีปักคำว่า Wildtrak ด้วยนะคะ เป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวนี้ในส่วนของระบบต่างๆนะคะ ก็มีครบครันเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นท็อปของขับ 2 เลยนะคะ พี่ๆค่ะ มีทั้งระบบ Airbag นะคะ รวมถึง ABS EBD นะคะ และต่างๆอีกมากมาย ส่วนใหญ่แล้วค่ะ ตัวระบบตัวนี้นะคะ จะเป็นออโต้ทั้งหมดนะคะ ก็คือ กระจกมองหลังนะคะ ก็จะเป็นตัดแสงอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนนะคะ รวมถึงไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นออโต้ทั้งหมดเลยนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ เก่งย้ำอีกทีนะคะ ราคาจะอยู่ที่1 ล้านค่ะ29,000 บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของตัวขับ 2 นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่ง ติ้งติ้งแจ้งเตือนด้วยนะคะFord Ranger Ford Everest สามารถทักทายสอบถามเขามาได้นะคะ เก่งขึ้นชื่อช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่อง Channel YouTube ด้วยนะคะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ค่ะ และทางเพจนะคะ โปรโมชั่น Ford ค่ะ มีปัญหาในส่วนของอยากปรึกษานะคะแคมเปญนะคะหรือโปรโมชั่นต่างๆก็คือสามารถทักทายเข้ามาสอบถามได้ลูกค้าสนใจเป็นใช้เงินออกรถน้อยนะคะดอกเบี้ยต่ำนะคะหรือว่าชุดแต่งจัดเต็มจัดหนักก็คือสามารถทักทายมาได้เลยยินดีดูแลพี่ๆทุกท่านค่ะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนพาสุดหล่อไปส่งมอบก่อนนะคะพี่ๆค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ